คุณจะมาหัวเราะอะไรไกลๆอะนายจ๋า
เดี๋ยว
อ่า
อันนี้เขาเรียกอะไร
random random
แรนดอมแปลว่า
สุ่ม
<laughs>
ไม่รู้จักเลย
อ๋อเขาเรียกสุ่มปลาเอาไว้สุ่ม
เออ random fish random fish
แล้ว อ่ะเวลาใช้ใช้งานยังไงอ่ะ
อ้าวก็อย่างงี้ไงเราก็หาปลา
สุ่มลงไปปึ๊บ
หาปลาแล้วปั๊บแล้วเราก็
แล้วก็
เขาขำหาปลา อะไรวะ
<laughs> คำแล้ว
ฮะ
คำแล้วได้อะไร
ก็ปลาไง
คำแล้วได้ปลาจะกลัวอะไรล่ะไออีกทีเข้าไปอีกที
เออ เออ มีอะไรวะ
แล้วแหวง
มันไม่มีอะไร
ไม่ก็สุ่มสิ
ก็นี่ไงเราก็เจอ
<laughs> ยังไม่ได้ทำอะไร
อะไร โอ๊ย
โทรศัพท์หล่น
โทรศัพท์
คุณพระช่วย
ตายละ
ตายละ
โทรศัพท์เขาพังไหมน่ะ
พี่ต้องซื้อให้หนูใหม่นะ
เฮ้ย
ไม่มีอะไรอย่าโยน คุณจะบ้าเหรอเข้าไปในกอข้าวหมดละอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ เออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทิ้งไปเถอะราคาไม่กี่บาท
เอา เอาเอา ไม่ไม่แล้วนี่แต่งตัวเป็นอะไรเนี่ยตอนเนี้ย
เออ ไม่ใช่ก็เห็น
ไม่มีเอฟเฟกต์
เออเอาก็หยิบขึ้นมามันจะไปยากอะไรเรา
หยิบได้ใช่ไหม หยิบได้ใช่ไหมมันน้ำนาวนาไม่เป็นไรใช่ไหมโอ้โห
เออ เออมันตกน้ำไปแล้วหยิบขึ้นมาเออนั่นแหละ
เดี๋ยวนะ
เออโอ้ยังใช้งานได้
โอ้โห <laughs> รุ่นนี้
เออ
รุ่นนี้ทนมากโอ้โดนขว้างมาสองรอบแล้ว
เออ
เอานี่ตกลงเป็นอะไรคะเป็นชาวนาหรือเป็น
เอาก็เห็นว่ามีการเขาอะไรจะลงแขกจะลงแขกก็นัด
อ๋อ อันนี้
ก็นัดนัดแขกมานี่แขกมาแล้วเมื่อไรจะลงแขกนะ
อันนี้เป็นบังเหรอ
เอาก็อาบังนี่บอกว่ามีลงแขกลงแขกไม่ใช่เหรอ
เอาบังไปยังไงมายังไงอะ
เอาก็มามารถสองแถว
ไว้ <laughs> โอ้มันมายังไงอะบังคนเนี้ย
จะไปยังไงนี่ยังไม่ได้ไป เออ
คือลงแขกไม่ได้แขกแบบโพกผ้าอย่างนี้
เอาแล้วลงแขกยังไง
ลงแขกแบบโบราณนะคะคุณผู้ชมคะที่เขาแบบว่าเวลาจะทำอะไรเราก็ช่วยช่วยกันเอาแรงกันนะ
เอา เอาไม่ได้นัดแขกนี่มา
no no
การไปเอาแรงกันเนี่ยสมมติว่าบ้านนี้นะเออมีผู้หญิงบ้านนี้มีผู้ชายก็ไปเอาแรงกัน
อืม <laughs> ค่ะ
นะ เออ
<laughs>
คือเนี่ยลูกบ้านนี้ก็จะส่งลูกเนี่ยไปเอาแรงกันที่ทุ่งนาอ่าหมายความว่าไปช่วยกัน
เออ อ๋อเพราะว่าลูกน้อยลง
เออไป ชาย
บ้านหนึ่งลูกอาจจะคนเดียวแต่ถ้าเอาลูกของเราเนี่ยไปให้เขาใช้แรงงานก่อนเขาก็จะได้มีลูกสองคน
อ่า อ่า แล้ววันหนึ่งบ้านคุณรัชนีเนี่ยเกี่ยวข้าวเขาก็เอาลูกบ้านนี้ไปเอาแรงอ่า
เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะลงแขกทำรายการนะคะ
เอออันนี้มันไม่ใช่การลงแขกนะเออ
ก็ช่วยกันไงไม่เอาเงินไม่มีใครเอาเงินเลย
เฮ้ยบ่แม่นการลงแขกเด้อมื้อนี้เนาะเออ
เอาก็เป็นแขกเป็นบังแล้วนี่
บ่บ่เป็นแล้วคันสัน
อืม
ข้างบ้านผมอ่ะแกเมื่อเช้าเนี่ยแกมาหาผมด้วยหน้าเครียดเลยนะ
ทำไมอ่ะ
แกเลิกกับภรรยาสิ
โอ้ได้เลิกแล้วน่าจะดีใจนะทำไมเลิกแล้วเครียด
เออ มันก็เลิกแบบเครียดๆไงเลิกแบบบรรยากาศไม่ดีไง
อ๋อคือจากกันไม่ดีว่างั้นเถอะ
เออจากกันแบบไม่ดีอ่ะผมก็ถามว่าทำไมเพ่เออแกก็บอกว่าก็ไม่มีอะไรมากนะเออไม่มีอะไรมาก
อืมอืมอืม อื ม เอาพี่ไปขำเขาทำไมเขาเลิกกับเมียนะเออ
ไม่ใช่ ผมก็ ผมก็แอบขำอ่ะ
เออ
แกบอกไม่มีอะไรมากเอาแล้วพี่ไปเลิกกับเมียทำไม
อืม
ไม่เลิกไม่ได้มันด่า
ฮะ
ด่าแต่เช้าเลย
เหรอด่าว่า
เอาเขาด่ายังไงอ่ะ
เออ
ก็คืออย่างนี้
อืม
ตอนแรกเขาโทรศัพท์มา
อืม
บอกว่าให้ช่วยซื้อไอ้ไอ้ยำวุ้นเส้นให้หน่อย
อืมเมียเมียสั่งให้ซื้อยำวุ้นเส้นอืม
อ่า เออแกก็ไปหาซื้อแต่ร้านนั้นเขาขายหมดแล้ว
โอ้
แต่ก็ไปเห็นยำตีนไก่เหลือไง
เออ
แกก็ซื้อยำตีนไก่ไปฝากไงนึกว่าแบบเออเมียจะชมไง
จะชอบ <laughs>
ไปถึงปั๊บซื้ออะไรมา ก็ยำวุ้นเส้นที่สั่งไม่มี
ก็เลยเอายำตีนไก่อืม
ก็เลยซื้อยำตีนไก่มาให้ เมียพูดไงรู้ไหม
เออ
แทนที่จะชมเมียบอกคนละยำ
<laughs>
แกเลิกเลย
ถึงขั้นเลิกเลยนะ
บอกหูด่ากันอย่างนี้คือไม่ไว้หน้าเลยเออเลิก โหยมาบอกฮะ
ไม่ฟัง ไม่ฟังคำอธิบายจาก คนที่บ้านจากเมียเลยเหรอ
ไม่ไม่บอกถ้าพูดกันอย่างนี้ไม่ต้องฟังไม่ต้องฟังแล้ว
เลิกเลย
ก็อุตส่าห์ซื้อยำตีนไก่ไปให้แทนที่จะชมโอ้ยคุณพ่อมีน้ำจิตน้ำใจนี่มาพูดคนละยำโอ้โหใครจะรับได้
เออ เออ
เออผมก็บอกเออดีพี่เลิกเดี๋ยวผมแอบไปดูแลให้
อ่ะ อ๋อไอตัวดีไอตัวบังรอรอตีท้ายครัวว่ากันเถอะ
อืม เฮ้ยไม่ใช่ครับมีเด็กน้อยคนหนึ่งอายุแค่เก้าขวบครับ
แม่ ค่ะ
แต่ว่าหัวใจแม่เกินอายุจริงๆครับช่วยงานกู้ภัยพ่อมาตั้งแต่อยู่ชั้นอนุบาลครับ
อุ้ยอนุบาล
ความสามารถเหลือกินเหลือใช้
จะจะช่วยอะไรได้อะคะ
ไปช่วยได้ทุกอย่างครับแบกงูยังช่วยเลยคุณรัชนี
เฮ้ยจริงเหรอ ไหน
เนี่ย น้องชื่อว่าน้องเชลซีเข้าใจว่าคุณพ่อนี่คงจะชอบทีมเชลซีนะฮะ
<laughs>
เนี่ยครับ
อ๋อนี่เหรอ
เด็กอายุเก้าขวบนะฮะ
โอ้ใส่ชุดเท่เลย
ไปช่วยงานกู้ภัยกับพ่อ
โอ้ ยคุณพระช่วย
และนี่ครับ
อุ้ย
ดูฮะ ชาวบ้านขอร้องให้หน่วยกู้ภัยไปช่วยจับงูครับ
อุ้ย
ก็ช่วยครับ
อันนั้นเชลซีเหรอหน้าแบก
เชลซีถือหางงูนู่นครับอยู่ตรงโน้นพ่อแม่นี่สามพ่อแม่ลูกเลยนะไปช่วยกัน
โอ้ เฮ้ย
คุณพ่อชื่อว่าโชคชัย
เฮ้ย เออ
นะครับคุณพ่อบอกว่าดีใจนะเพราะว่าลูกเนี่ยมาช่วยงานกู้ภัยห้าปีแล้ว
เออ
เวลาปฏิบัติงานก็ไปทั้งครอบครัว
พ่อแม่ลูก
พ่อแม่ลูกนะครับ
อ๋ออันนั้นคุณแม่เนาะเออ
เออเนี่ยนะฮะ
โอ้โห
ขนาดศพเปื่อยๆนะพ่อบอกเลยน้องยังนั่งกินข้าวอยู่ใกล้ๆได้เลย
เออ เฮ้ย
เอาบางทีกู้ภัยไม่มีเวลากินน่ะ
<laughs> อ๋อ
แต่ต้องไปไปเหตุการณ์ไปช่วยนู่นช่วยนี่
อ
บางทีหิวข้าวก็กินอยู่ใช่ใกล้ๆเหตุได้
ืม
กลัวบ้างไหมลูกเวลาลง
ไม่ครับ
เคสอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ไม่กลัวด้วยครับ
แล้วเวลาเราเห็นศพอะกลัวไหม
ไม่กลัวครับ
อืมก็ทำมาตั้งแต่อนุบาลจนตอนนี้อยู่ชั้นไหนแล้วลูก
ปสามครับ